มาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ เนื่องจากวันนี้วันที่ สิบเก้า สิบเก้านะคะ อันนี้ หอมที่ถอยมาวันที่เจ็ดมีนานะคะเจ็ดมีนานะคะ ก็ที่แอมเคยแจ้งมาว่าอ่าเป็นหอมสายพันธุ์บาร์มันใช่ไหมคะ เป็นสายพันธุ์บาร์มัน อันนี้จะเป็นสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี เค เอฟ ซี ตัวยงของของสายพันธุ์บาร์มันเลยนะจ๊ะ ถ้าใครต้องการใช้ book มาได้เลยนะคะ book มาได้เลย อยากได้ตัวนี้อยากได้ อยากได้สายพันธุ์บาร์มันอย่างนี้นะคะ น้องแอมอะไรอย่างนี้บอกได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวจะบอกให้ว่า ตัวนี้ รับประกันว่าไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีหนอนนะคะ เพราะว่า หอมดีจริงค่ะ ซื้อมาถอนมาจากแปลงเองเนาะแล้วก็ อันนี้เท่ากับเขาตกมา ถอนวันที่เจ็ดเท่ากับหอมแห้งได้สิบกว่าวันแล้ว สิบกว่าวันนี่อยู่ข้างล่างหอมที่ไม่มีร่วงข้อหนึ่งเลยนะคะ คือ กริกกริกเลยค่ะใช้คำว่ากริกเลย แล้วก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ชอบในสายพันธุ์บาร์มันและยิ่งเป็นต้นตำรับของเขาเลยนะคะ ต้นตำรับสายพันธุ์บาร์มันเขาคือปูรุนกี้นะคะปูรุนอากี้ใช่ไหมคะ ถ้าใครทราบ ทราบต้นต้นตอหรือว่า ชื่อเจ้าของสายพันธุ์ที่ดัง ๆ อย่างพันธุ์อาลาดก็คืออาลาดใช่ไหมคะพันธุ์ปูจ่อยก็คือปูจ่อยที่ที่ชื่อเจ้าของบ้านเขาเนาะที่ว่าดัง ๆ นะคะ ส่วนนี้ก็คืออารุนกี้นะคะ ปูรุนปูรุนอากี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้หัวอาจจะไม่ได้ใหญ่ โบอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าด้วยด้วยปีนี้ อ่าด้วยอากาศและอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะทำให้พันธุ์หอมปีนี้จะไม่ได้ใหญ่ ขนาดทับปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าเรื่องอากาศเป็นตัวหลักเลยเนาะ แล้วก็หนอนที่ดุดันไม่เกรงใจใครค่ะปีนี้ปีนี้หนอนอ่ะชอนใบเอากันไม่อยู่เยอะมากๆนะคะ แม้กระทั่งเจ้าของ เจ้าของเจ้าของแหล่งที่ทำคนที่ทำสายพันธุ์เยอะๆอย่างทางลับแลเนี่ยค่ะ ก็เอาตัวไม่รอดหลายท่านเลยค่ะ เนาะ ก็นี่นะคะ ถ้าใครชอบสายพันธุ์บาร์มันที่เป็น ออริจินอล อ่าต้องใช้คำว่า ออริจินอล คือเจ้าเจ้าของเจ้าของเจ้าของสายพันธุ์นั้นๆนะอันนี้ก็คือปูรุนอากี้นะคะ ชื่อเจ้าของสายพันธุ์ที่ดังของของบาร์มันดังๆคือปูรุนอากี้นี่เลยนะคะไงก็ถ้าใครต้องการใช้ book กับน้องแอมได้เลยนะครับ แต่พามาดูก่อนว่านี่ ถูกใจ เพราะว่าโกดังเนี้ยลูกชายเข้ามาไม่ถึง ถ้าลูกโคล่ามาถึง ร่วงแน่นอนค่ะเพราะน้องจะเอาหลังถูเพราะน้องขั้นหลังนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นเขียวๆอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องตกใจนะแต่ที่แอมเคยบอกเลยค่ะ ไม่ได้มีผลผลต่อการเจริญเติบโตของ ของหอมหรืออะไรนะคะ แต่แค่เขาโดนแดดอะมันก็เลย ทำให้สังเคราะห์แสงเป็นคลอโรฟิลล์อะสีเขียวเนาะปกติจ้า ตอนนี้ก็สวัสดีครับ แอนแน่ไปแขวนมานู้นวะ